โอเคครับผมครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EasyMan อีกครั้งหนึงนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในเกมครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นอีกครั้งแล้วนะฮะ ซึ่งจริงๆวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวนะครับผมสิ่งที่ทุกคนเคยขอผมไปนะครับผมนั่นก็คือ รีวิวฮิบาริเคียวยะนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมเตรียมทรัพยากรไว้ขึ้นประมาณสองดาวรุ้งแล้วนะครับผมหลายๆคนก็ถามมาว่าพี่ทูครับเคียวยะเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยที่พี่ทูเป็น top เซิร์ฟเนี่ยนะครับผมตอนนี้อยู่ที่พลังประมาณอ่าสามแสนห้าหมื่นนะคือจริงๆผมพลังเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวผมขอไปเอาการ์ดที่ให้อ่าโมคุโร่ยืมมาก่อนนะครับพอดีผมเอาการ์ด critical ให้โมคุโร่ยืมไปนะฮะเอาคืนมานะครับ <laughs> เอาคืนมาเอามาทำคลิปก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูพลังกันนะฮะว่าตอนนี้พลังเท่าไหร่นะครับผมหลังจากที่ผมอ่าเปลี่ยนมาเป็นของเต็มๆแล้วนะครับโอเค critical damage ใส่มานะครับแล้วก็มาตรงนี้อีกหนึ่งอันก็ critical มานะครับผมนะพลังตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นฮิบาริเคียวยะสายเขาเรียกว่าอ่าได้ครับใส่การ์ดการโจมตีที่แม่นยำนะครับก็เป็นสายที่ฮิตที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็เร่ง damage ของฮิบาริเคียวยะได้เยอะมากสุดแล้วในส่วนของการเม่นปั่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบนะฮะแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่าการที่อัพฮิบาริเคียวยะนะครับผมขึ้นสองดาวรุ้งนะฮะต้องบอกว่าสองดาวรุ้งนะเพราะว่าผมเตรียมไว้สองร้อยเศษนะครับผมตรงนี้นะฮะในการที่จะอัพฮิบาริเคียวยะขึ้นดาวรุ้งสักทีนะครับผมก็ดองมานานมากนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันว่าความแรงนะครับหลังจากที่อัพดาวรุ้งแล้วนะครับถ้าเม่นของฮิบาริเนี่ยจะแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนี่ยฮะเวลาอัพหนึ่งดาวรุ้งก็จะในขณะที่ใช้ท่าไม้ตายนะครับเมื่อโจมตีการป้องกันศัตรูลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับบอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะครับผมสำหรับการอัพหนึ่งดาวนะครับผม แม่แล้วตรงนี้นะครับผมโอ้โหเนี่ยในขณะที่ใช้ท่าไม้ตายเกราะหนามเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่คือโหดเกินนะครับผมอันนี้คือห้าดาวรุ้งน่าจะยากมากเลยนะต้องเล่นกันไปยาวๆนะครับสำหรับฮิบาริตรงนี้นะครับผมโอเคมานะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เลยอ่าให้ดูเลยนะฮะสำหรับฮิบาริเคียวยะนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรีวิวจากตัวของอ่าตรงนี้ก่อนละกันนะครับเป็นด่านนี้แล้วกันฮะเป็นด่านที่อ่าน่าจะรีวิว damage ได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับด่านนี้เดี๋ยวผมขอปรับตัวแบบกากๆมาใส่นะฮะ โอเคเอาฮิบาริเคียวยะร่างปกติมานะครับเราเน้นเป็นฮิบาริเคียวยะร่างสิบปีตรงนี้นะฮะในการที่จะ test damage นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่า damage เท่าไหร่นะครับสำหรับฮิบาริเคียวยะนะครับก่อนก่อนจะอัพเป็นดาวรุ้งนะนะครับแล้วเดี๋ยวผมอัพสองดาวรุ้งแบบเต็มๆกันไปเลยนะครับผมจะมาดูว่าพลังเนี่ยเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ความแรงของ skill เม่นเนี่ยนะครับผมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับสำหรับความแรง skill นะฮะ โอเค แล้วคนก็ดองเศษฮิบาริมาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นตรง main ของผมด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูครับความเปิด ulti มาก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้เปิด ulti มาก่อนนะครับแล้วก็ปั่นเลยนะฮะ อ่าประมาณหกหมื่นนะใช่ไหมมันหกหมื่นนะครับโอเคเดี๋ยวรอให้มันตีก่อน ท่านี้ก็แสนหนึ่งนะฮะแล้วก็ ตีมาโอเคโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลองนี่ก่อนนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอ้พี่เบิ้มพี่เบิ้มใจเย็นพี่เบิ้ม อ่าประมาณห้าหมื่นหกหมื่นนะประมาณนี้นะครับห้าหมื่นหกหมื่นนะครับผม แล้วเดี๋ยวลองหนีแป๊บนึงนะฮะลองใช้แบบปั่นแบบไม่มี ulti นะครับผมนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาหลังจากอัพตัวละครแล้วเนี่ยผมก็จะมารีวิวด้วยว่าปั่นแบบไม่ไม่มี ulti เท่าไหร่แล้วก็ปั่นแบบมี ulti เนี่ยแรงเท่าไหร่นะครับปั่นแบบไม่มี ulti เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น นะนะครับ หกหมื่น ช่วงนี้นะครับแล้วก็มีโบนัส damage ประมาณ สองหมื่น รัวๆนะครับผมก็ถือว่าแรงมากนะสำหรับฮิบาริเคียวยะนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวผมจะอัพขึ้นสองดาวรุ้งกันเลยนะครับผมจะได้ดูเลยว่าความแรงเนี่ยเปรียบเทียบกันเนี่ยมันแรงขึ้นมาเท่าไหร่นะครับสำหรับการที่อัพฮิบาริเคียวยะเป็นสองดาวรุ้งนะผู้ชม เผื่อใครแบบว่าอ่าอยากจะเปิดเศษแล้วก็เอามาเอาฮิบาริเคียวยะมาลองนะครับผมตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวลอง test ดูนะครับสำหรับการอัพสองดาวรุ้งนะครับ มานะครับสองดาวรุ้งนะครับ ฮิบาริเคียวยะนะครับลูกพ่อบอกเลยว่าเป็นโต main ที่ดองเศษไว้เพื่อการนี้ฮะโดยเฉพาะนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับพลังตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับหกร้อยนะฮะ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะแล้วก็เลือดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดพัน นะครับผมป้องกันที่ หนึ่งหมื่น นะฮะโอเคตีไว้ซะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย แล้วกันนะครับผม โอเคมานะครับเดี๋ยวอัพเลยนะฮะสำหรับขั้นแรกนะครับ บับมานะครับเพิ่มพลังเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะแล้วก็ปลดล็อก skill แล้วนี่นะฮะปลดล็อก skill มาแล้วนะครับ ในขณะที่ใช้ท่าไม้ตายนะครับเมื่อใช้ skill ทอนฟาจู่โจมการป้องกันศัตรูลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะไอทอนฟาจู่โจมเนี่ยที่ลองไปขย้ำเมื่อกี้ก็ damage เนี่ยประมาณแบบแสนห้านะนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าจะแรงขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วนะฮะ
あの赤
มาต่อเลยนะครับ
勝負してみたい。
อืม เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับพลังเกือบขึ้น สี่แสน นะสำหรับฮิบาริเคียวยะนะครับ พลังโจมตีตอนนี้ขึ้นมาอีกห้าร้อยนะครับเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ถึกๆกันไปนะครับ แปดหมื่น อ่า แปดแสนหนึ่งหมื่น นะครับผมป้องกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะพลังก็เกือบ สี่แสน นะครับผมก็เป็นฮิบาริสองดาวรุ้งฮะอันดับหนึ่งของเกมนะครับ นะครับผมนี่ฮะก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะตัวละครเก่งกาจนะครับผมนี่ฮะ สามแสนนะฮิบาริอ่าสามแสนสี่นะตรงนี้นะครับพลังรวมๆ โอ้โหแล้วพลังอันดับหนึ่ง สามตัวละครฮะ นะครับขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะท่านผู้ชมนะครับผมผมจัดตัวอะไรบ้างหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะ โอเคฮะมาเดี๋ยวจะมาลอง test ดูนะครับผม หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะฮะเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นเยอะพอสมควรแล้วนะฮะเดี๋ยวมาลองดูนะฮะว่า damage ฮิบาริเคียวยะจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผมสำหรับการที่อัพสองดาวรุ้งเรียบร้อยนะฮะ มานะครับผม อัพสองดาวรุ้งเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมบอกเลยว่าปั่นแรงจัดๆแล้วนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ขอแบบหนักๆเลยลูกพ่อนะเดี๋ยวจะลองใช้ ulti ก่อนนะครับแล้วก็ปั่นตอนมี ulti นะครับ อ่ะเปิด ulti เลยนะฮะตรงนี้หูกระบองโคตรเท่ฮะกระบองสีม่วงนะหูดีเท่มาก ปั่นฮะ เจ็ดหมื่นหกพันโอ้โห ขึ้นมาเจ็ดหมื่นนะผู้ชม เดี๋ยวขอลองท่านี้ก่อน หนึ่งหมื่นโอ้โหหนึ่งแสนสี่หมื่นนะตรงนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประมาณเจ็ดหมื่นหกพันนะฮะโอ้ความแรงเพิ่มขึ้นมาหมื่นกว่าถือว่าเยอะมากนะฮะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะ ปั่นแบบโอ้โหเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นนะฮะขึ้นเลขเจ็ดนะครับปกติแล้วประมาณห้าหมื่นกับหกหมื่นนะอันนี้ขึ้นเจ็ดหมื่นเลยนะครับ แล้วก็ ดูฮะตรงนี้กระบองปึ้งโอ้โหแสนเก้าแล้วก็ปุ้งเลยนะครับท่านผู้ชมแสนเก้าครับโอ้โหอัพ โอ้โหจากแสนห้าเป็นแสนเก้า อือหือแรงพอสมควรเลยนะครับสำหรับการอัพดาวรุ้งฮิบาริเคียวยะนะครับแล้วก็ที่เท่ที่สุดเนี่ยก็คือ <laughs> โอ้โหนี่เลยกระบองเรืองแสงนะครับผมแหม่เคียวยะเรานะฮะสำหรับคุณเคียวนะครับ กระบองเรืองแสงนะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดจริงๆครับสำหรับฮิบาริเคียวยะอัพสองดาวรุ้งตรงนี้นะครับบอกเลยว่าดีจริงๆนะฮิบาริเคียวยะนะครับ โอ้ก็จำแจมกันไปนะครับผมสำหรับการอัพฮิบาริเคียวยะนะครับผมใครที่ดองเสร็จไว้รออัพก็ จัดไปเลยฮะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับการอัพคุณเคียวนะครับผมไป พี พี มันแน่ๆนะครับตอนนี้ก็พลังสามแสนเก้านะจะสี่แสนแล้วนะครับผมจริงๆดันขึ้นสี่แสนได้แหละนะครับผมแต่เดี๋ยวค่อยดันฮะเพราะว่าอุปกรณ์ของเคียวยะผมเนี่ยก็ยังอีกไกลนะฮะตรงนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่เลยนะสำหรับการอัพอุปกรณ์นะครับผม นะฮะ โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวคุณเคียวนะครับผมสองดาวรุ้งนะฮะว่ามันแตกต่างกับไม่อัพดาวยังไงนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวแบบนี้นะครับผมแล้วไว้ก็มาเจอกันใหม่ครับสำหรับเกม Reborn นะครับผมขอจัดตัวละครแป๊บหนึ่ง จัดตัวละครแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัวละครหลักๆผมเป็นตัวอะไรบ้างนะ คุณเคียวนะคุณเคียวมาตรงนี้ ซึนะนะครับผมแล้วก็ โอเคนะครับผมยามาโมโตะนะฮะทีมนี้เลยนะครับผม ทีมแบบว่าพลังแบบขึ้นหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่านะครับผมบอกเลยว่าโคตรเอา <laughs> ยามาโมโตะสามดาวลุงนะจริงๆยามาโมโตะน่าจะดันพลังได้มากกว่านี้นะแต่ว่าผมอ่า เอาไปเล่นสายอื่นแหละนะครับผมไม่ไม่ได้เล่นสาย พี พี จัดๆตอนแรก ยามาโมโตะพลังประมาณสามแสนเจ็ดนะนะครับก็ยังน้อยกว่าคุณเคียวนะสามแสนเจ็ดนะฮะ โอเคนะครับผม ออกมาเรียบร้อยนะครับผมพลังก็ โตหลักๆลงมาในทีมแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะฮะพลังรวมๆเราอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะโอ้สวยๆเลยนะหนึ่ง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  โอ้โหหนึ่ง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 ห้าห้านะครับผมเท่มากนะครับผมโอเคเราไปเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ